ทอดอะไรนี่หนาวหนาวหนาวคือนทอดทอดย่บ่หล่าก็คือทอดเลยนะได้ทอดแล้วหอมแก้ียวหนามาทอดพอเลยเด้อทุกคนทานทอดดนบ่ล่าก็วอยตั้งแต่แดดยังงอองนะบอกกัลันบ่กอ๋อกัลันนี่ตาถึงเลยเลาะหันถึงเลยซื้อหันถึงเนาะปกติก็มาประจำ มามากระพรยตอนน่ะมากับเมียยองอีกกีนีปะแรงปะแน่นดีนน่นนี่สี่ไข่ห um ูนด่นนี่เขาจื้อพีดคนเขาจื้ออยู่เห็นป่ะไม่ได้แต่งหนากันเนาะจื้อเช่เนาะก็ไม่ได้ต้องปกเลยนี่หนาไม่ได้แต่งอืมอะไทยของล้าน ้้างนก็ไดสวัสดีจ้าต้องจากกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอายเออดีเลยจะเงาเพียงใดของต่กไปไปไมใช่เลยหลุดน่ะหลุดไปอยู่บนเกออหลุดตู้ยิงอยู่นะสบายดีนินดีต้อนหับเข้าสู่ซ่อง อลิตาซอฟมย่าเด้อแมนบ่บ่ได้ถ่ายคลิปดนเลยเปิดมมากไปคลิปมานี่ก็สิได้จากลากันไปแล้วเนาะเพราะว่าเฮาเก็บเครื่องเก็บข,ของกลับไปอยู่กับพ่อแม่นี่เห็นไหมของเราเป็นจังได๋อลิตาบ่ได้ถ่ายคลิปลายแล้วก็นี่กระเป๋านี่ใส่กระเป๋าเฮาอ,อยู่ลุ่มมาแล้วยึดท้งนี่ใส่อยู่ทั้งหลังพุ่นเอาลงเลยได้เออเอาลงเลยนะเนาะ การถ่ายคลิปบลิตาคือจีบคือเก่าแล้วค่ะคือคือบอกจะลืมเมื่อแล้วทำเลยลืมดีดีเขากลับไปบ้านอ็ถ่ายน้ำครอบน้ำพัวเฮาดีแล้วเขายังไงจะถ่ายคลิปแน่ได้ตัวได้กันยังไงวันในสื่อขนมอันนี้บอยอยากถ่ายคลิปได้เพิ่นถ่ายในเดี์นี่เออไปเอาบอกแน่อาเห็นบรริตาถ่ายคลิปบอยได้เป็นแล้วเดนี้ลืมเบิร์ บอกไอ้ทายก็บอกถายจอโบลีเด็กทุกคนบอกไอ้ถายเนี่ยผมมีทายมีแต่นอนแล้วก็เห็ดเล็บเมื่อทนั้นกอกไปซื้อขนมบอกให้แน่ทุกคนเลยคคอยรับเป็นห่วงสุดๆแล้วนี่ให้เพิ่นแย่กระล่องเบิ้งนี่เพิ่นเมื่องานเลี้ยงหลุนพอเนาะเพิ่นแย่ไปนี่เพิ่นอาจจะถ่ายคลิปเนาะอยู่กับเฮาเลยเพิ่นอยากขี้ข้าอันนะบ่อยากถ่ายคลิปเลยนะไปไทยคือกันไปคือจะบอกใบ้ลายหนึ่งเ่ได้ถ่ายคลิปเลยเลย ไปจน่าเป็นเดือนลเลยครึ่งเดือนหมดละบริทายลงเลยก,ก็เป็นห่วงและพวมถทายแบบว่าว่าาไงว่ามีสองทางหาเงินกับไปยังหานะเพื่อนคือว่าแหละเพื่อนยังหนอยปุติเพื่อนดอกความคิดยังบดกกาดเก่าไครตอนนี้ยังแวะเสวตเราจะไปส่งอลิตาอลิตาจะกลับบ้านไปงานเลี้ยงเพราะแอบเพื่อนจะกลับบ้านไปอยู่นำ้ำ พอแม่ประมาณหอนบอกอาทิตย์หนึ่งเนาะถ้าเบิ่งก่อนตอนนี้เพื่นแวะเซเว่นทุกคนจะไปส่งเพื่นขึ้นรถตู้อยู่นี่แหละแฟนสิบโมไปเจอกันในคลิปเพื่นเดอ้อสบายดีตอนนี้แม่เท้ากาขึ้นรถตู้มาเลยเนาะข <c oughs> ากกันแล้วประมาณจากโมงหอดสวรรค์ เจ็ดโมงฮะแปดโมงพอดีพอแอร์กับอลันเนาะอลันเอ็นีกับพอแอร์หันเผิ่เขาไปเวียกอยู่สวรรค์เลยคนว่าพฤนสิกาครับเอาเลยอยู่สองพอลูกคนก็เลยว่าดีแต่ลลเวื่อในเมนเข้าตรงลงรักษาสิบหาหรือว่าถ้าบ็มีคนมาหาเขาก็ไปนอนอยู่สวรรค์ในขีดยฮหานอาสินเคยแต่การมือต่อมาเขาก็จะลงมาทางบ้านอันนี้ได้ของอยู่ของกินสบียงไว้กินในรถ เดี๋ยวคุด,ด้วยสะ่ะมีโบรไลนเนาะคืนว่นสิกร์ไปหาเอาทางหน้านำ้ำไปเราเจอกันทุกคนจัดพามาตอนนี้เฮาฮอดคิวโหลดสวัรค์ในเขตแล้วซึ่งว่าขาอลันอยู่โทรหาเมื่อกี้นี้ไปยังอยู่น้องเต่าเพิ่ณไปลิ่นน้ำหมูเพิ่นน้องเต่าห่างจากนี้จกักรักเด้ยหนาวหนาว นั่งในรถก็จนว่าอ้ายผ่อนเอลูกเนยผ่อนเอลูกเนยแล้วก็ว่าจำเลยได้เนาะจนว่าเอ้าอ้ายเปิดเป็นพัดลมเอาซะนี่สมานาเขตเวลานี่ใกล้สี่แปดโมงเลยเนาะเจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีสิบเก้าองศาแล้วก็สีหนาวสุดๆนี่แมน่นชิมหาองศาในตอนดึกๆเนอะนี่ ่างหนาวก็อยู่ปั๊กซี่เดี๋ยวเราจะโทรฮะไอ้พึ่งก่อนเนาะบอกลาว่าเอามาฮอดคิวรถเ,เด้อเออฮอดช็บตอะไรอไว้เธอเลยไว้จะบอกไว้

เม้ารถอันนี้บะมีอดมเกลอ่มหากออกกินอ่ะนะกินขขาวพัดกินเขาพัดกับยังขาวพัดกับขนมเลทงหนึ่งขอคิวรถแล้วมาได้ไอยต้องคิวรถดนตอนนี้จะไปนก่อนนเดี๋ยวทิโทรหาล่งกันโอเคเราเจอกันใหม่ See you again โทร <c oughs> <c oughs> หาอาลันอีกก่อนว่าตอนนี้ออกมาฮอตไซแล้วสงสัยสงสัยยังคาเมาเหออจังนีัเด้อค <c oughs> าใไซแล้วอ๋ออ่าวงเลีย กองหรือกระบอกของใช่ยี่แถวอะไรวงเวียนกองใกล้ซีฮอดชีวิตเนี่ยใกล้ซฮอดผมอยู่เลยใกล้ซีฮอดอ่าคิโลนีน้โอเค,คนเหนาวหนาวโอ้ไปยี่ปักซีบาได้หนาวปะนี่เด้อไปลงชีโครุ่นเฮ้ไปโรคโคโรคเนือ้อโอ้ไปดอก อย um ู่คนเดียวได้หนิวันนี้มีภัยนี่ญาติเขามาหลักเอาอยู่นี่ขัวนทำไงไม่ไงคาดแต่เมาขออามีไม่จะไปต่อไล้สนี่ขึ้นรถมีสวรรค์ไปนครลงเวียงจันท์ได้หนิรถเตียงนอนโอ้โหบดีภัยเลยจะเบิ่งทุกคน ขี่ห่าหนังผู้เดียวคนก็อยู่รถเมย์เบอร์เอาทาเบิ่งตอนไอมาหอดนะทุกคนเมามาแล้ววะนี่เอาสิเครื่องเนี่ยลันใส่ฟอสไม่อเอาใส่เขาเลยใส่ฟอสบอสใส่อะไรนักไปใส่จ้าใส่ฟอใส่ไม่ได้บอสเลยใส่ไร แต่ขาไม่ลูกไม่แซ่บเลยวะเหมือนเบะเฮ้เมามาแล้วน okay. ี่อเหมืนนี่ถ่ายคลิปวันนี่ถ่ายใชละวเราสบายดีไรพี่เดี๋ยวอย่าลืมไปเบิ่งช่องเขาได้ทุกคนเติมมาจากเม็ดแหละนี่คือบมกเม็ดวะเติมมาจากเปิกเะรอปิกเขาเรียกว่าเจ้าไปกับอีป่าเนียไปได้พอบ้าจะคืนสิเขาเห็นยังอยู่น้องเต๋า คือมีน้ำโคกอยู่นะไปเขา่ไหน้ำโคกอย่างเงี้ยไปโคกามีบัาอะไกมาดบึงวามีสิไปอีกวันหนึงอมเมีไพ่ในอยู่ฮนไปหาประธานเลยก็มือเลือทานได้ประานได้ไงพาหมูไปเราจะเลอนหนึ่ไปยังหมูสิไปกินตำตำยังมีไปหาประธานก่อนไอ้ปลาผมไปหาประธานก่อนหมูเมาหลยหมูกินตำเพรดเมารลยอมยังเมาเล เพิ่นทาเมาเบียร์ตะมูทาเมารถ์เฮ้ยมอเบียร์ไปกินเบียกินเหล้าวะไมไ่กินเหล้านะกินคอลคอลาเจนเนาะแฮงกตี้เซอร์ไี้ส์เหรอเซอร์ไพรโอ้เอารถท้ามือมาหับหูคุ้มไว้นี่โบแมนเนาะเอามาส่ง <c oughs> เอามาส่งเขงงารถท้ามือคุดว่าเอารถท้ามือไปหาเบิงอายดูแลสันตดเบิงเอาโอ้ยโทรเอานำโทรศัพท์มา น้ำมัยอย่างขาเดียเป็นสิบนาทีเดี๋ยวยกลับไปหับเขื่องเขื่องคือรเยี๋ยววาได้เรขื่องแล้เผื่อไหวไปเอ้าเขาจะมานำป่ะโอ้แล้วพูดไปท่านคไปฆ่าบ้านดีกว่ายองเขื่องเผื่อเลยดิ เอ,อ,อ้าจับกล่องสเปหฮอีปาปนี่เนาะทุกคนไพไปไพามาก็อย่าลืมมาแวะเนาะหานอาหารมิสยูเป็นหานของอา,าเขาเองเถาไพถาไพบอกว่ามาจากซองอลิตาซ<อ>าวพมยาเอฟซีซาพมยาอะไรือนเราจะลดให้หนะึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะสวัสดีสวัสดีสวับบสดีมาเราเล่นนี่ ทอดอะไรนี่หนาวหนาวหนาวคือทอดเท่าอยู่เปล่าหนาวก็คือทอดเลยนั่นเองทอดแล้วหอมแกลียวมาทอดพอเลยเด้อทุกคนขาเทาดนบปล่าก็ไหวตั้งแต่แดดยังหอกนะบอกกัลันบอกเบิดจากเราเบิ้ดชองลังล่ะลังทีสองกินข้าวกินน้ำอิ่มเบ่้ลเบิ้ลนี่ยังกำลังสั่ง กับแกงปลาไม่กินข้าวกินเราแกงกินบ่แม่นกินอาหารทีอย่างเลยอันนี้กินอาหารแรงก่อนข้ากินาไรล่ะผมกินแะไรครับเดี๋ยวเขาสิคณะมาจากนครหลวงเลยกับอันนี้อยู่ประจำสาขาสวัสดิเกตเท่านี่เพราะว่ามาลมเบียกวาเบียกกันเนาะแมนพอหลังจากเลิกเบียกแล้วมาสังสรรค์กันเล็กน้อยกินข้าวแรงกินข้าวแรง มือได้สิขึ้นไปนครลงวิงเจนก็ให้พัวหน้าิ่นตอบก่อนว่าพัวหน้าเรเดิึนเซ็นหรือยังเนาะหลังจากได้สัญญาตน้นนาจังขึนไปมันจะโบเสถียรธุรกิจสันโตเนาะหนาวอะไรมาไหนแต่จังุมงจะค่อยออกมาการันตั้งแต่เส้าเลยเป็นมุ่งยัง พ่อก็เมาลูกก็เมาวันี้ยใครสิคับรถมูคับเองไหมเอาเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเราเจริญก่อนจรเล่นซมาหนิแหมอยากกินสมตำจะอยากกินยังอยู่หันพอมีเอเดียวยังมาฝากเพื่อนวันน้าเอาสีฟางยังเอายังบ่สมตำลูกเอามาเอามาฝากขนมยังยังสั่งเลเด้อร์เขาเป็นเลเด้อ พอมีอันไหนไมีไผ่ไก่กับไผ่บอไวบอเอาบอไผ่ทุ่น่าอยู่ในรถไผ่ทุ่น่าโบในใจกับไผ่สลีสิได้อยู่บบได้เอามาตัวน่ะมีสองสีโอเคทุกคนเดี๋ยวจะไหนฮะียไปรอเราเจริญเนาะไปหาซื้อตากับพอลิตาเมารถเด้อระวังรถลดตามนะตอนนี้ได้ลูกสาวมานำเนาะสบายดีสบายดีจะซื้อยังนอก เด้าซื้อจอาวภาษาจีนจยางไรจินล,ลิี่นั่งจินลิลี่จะอยู่ห้องปอได้หรืออุดมาษายังโบขึ้นปอหนึ่งอยู่อายุได้จากปีหร<า>ือหาปีหาปีภาษาจีนจยางไรเล่ขาภาษาจีนว่าจยางไรลืมแล้วลืมแล้วเอานับหนึ่งดูอีเอสสอสามสี่ห้าห้แสดงว่าเจออ้าห้าปี สาวน้อยโอ้โหเออแมบงนี่เด้ยอกซ้อถมปูลาหยอกซื้อถมปูสากลิ่นไปดูมีทตรคนข้าๆได้เลยนะมีอข้าๆเขาวๆสมภูหุ่นน้อยสเปคเผินลันพวกมึงชีไปสัมผัสจับดีๆก่องอ้ามโมห็นจีนหา ข <Hi. S 2> อไพ่ด้ยวยที่เท้านาเด้งเพราะว่าลิดาใสา่กิ้วเตอือนนะนี่เมามาดิเอาสิไปหล่อซื้อตำตำหันได้แสบกินตำขกหนึ่งแล้วเขากับเมือม,มากินตำหมูสิกินเองต้องซื้อนะไปก่อนซื้อ,อยังให้ปลาก,ก็ะปนานะะยังวะเราจะไป้ยังวะไ,ไม่ได้ยังบาร์บีคิวฮั่นแล้วไงยังปีมะเขือเออมาพี่ก่อนมูจิซื้อดัดรวมกัน ดัดดวงเนี่ยฮะซิปพร้อมกินเลยโดยจะไหนจะไหนสัยญาณมาเอาเราจะแล้วบอ้อันไหนของคนอื่นคนกับบอหลังนะเพราะพมากะเกาโมงอะเด็ดเดี๋ยวนี้ของกินเอียงกะอยากเบิดแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหล่อซื้อตามก่อนนักไสดเบิดแล้วนี่ วเลวุ้เลว่าไ้กินแไ้กิน้าตาผ่าไหนแซบโเอาไหนดิผไหนบาร์บีคิวดิไม่ใช่บาร์บีคิวเด้อะไรกมงผาไหนออ่ช่บาร์บีคิวคนจ่ายปะคนจ่ายปะ เรียว okay. mm ่า hmm. ส so ิกินน yeah. oh ี่เปล่จะได้ก şey yes, ินว oh, ันนี <S <s да <s <s ้หนกกระทาปิ่นโตขนาดไหนกระทาตามโตหาซีกินยังมันวะย่ำมหยำเอานัวเดี๋ยวใบบนบ่วนเอาเอายังมันมียังไหนหเอาหมูเอาหมูเอามันแล้เติหมูเติหมูมีเจ็บคนพยาธิเบ้าเอาผู้เฒ่าแป้นไหมเท่าดไหน เป่ยนมูล่วนเลยอุอดุนให้เลย,ยอุดุนให้เลยไข่นกกระทาเราเอาปะเอาเด็กเสษกล่องแนวนูวะบ่เสษกล่องดาวเศษกล่องแนวเศกล่องดีร้รานกก่กระดิ่นเครื่องลินงล่นเนะาะเวลาบ่ดจำกัดก็เลยว่าสิป,ปะเพิ่นนี่ประมาณห้านาทีนี่แหละหรือสิบนาทีคนเดียวจะกระดิ่งปะลิน่น<ท>เป็นยังครื่องลิ่นเคยลินย่นจักเถื่อนอ่ะเคย คนท้ามาปดเกิดป๋เขาไปนะปดปดเลยเขาไปโหความารีท้ามาปดเกิดป๋เขาไปเขาไปบนน้ำร้านได้บ๋อเอา้าผล,ลจากลินลินจากไหนลงมาเบิ้งน้นาวันนี้ยังลินผู้เดียวนี่มวนเพลผนแลนี่แล้วลก็ลินยังวันนี้ลินยังอีก หาปีเนาะจากยังหลินเขาไปทำอะไรทางนายโดดเบิ้งโดโดให้เออเบื้องเบิ้องโดโดให้ซาวเบิ้งเบื้งโดโดสูงสูงเลิกบ่โดดลงเลยเฮ้ยอ่ะกระลงค่อยๆสัตว์อ๋อนี่ดีมันไม่ได้เลิกมันมีแต่สามนี่เก <c ười> ิดมาสิเลิก มวแตกเลยมาปุ่งวะน่ะไข่สิไปซื้อของกินก็ได้จะ่านี่เดอ้อโอเคนะเอ้ยมะลิหน้ามูนะแม่อ้ากเ็ากเ,ดากเด้เดอป้าหนึ่งเด้อจะไหนเอามาอ้ออะไรนี่ตาถึงเว้ยเ,เหลาะหานถึงเว้ย ซื้อหันถึกเนาะปกติก็มาประจำ <laughs> เออจำ <laughs> มามากับเพยตอนนะ <laughs> มากับเมียไ <poem> อ <laughs> อุดหนุนน้องน,น,นองน้องนงยังบ่ฮอดกินเนะ่ยค่ะอรีนี่เจ้าหนุ่มวันท่แปดป้ <laughs> นนองนเฮ้ยกูหลอ, <laughs> อดแล้วห <laughs> <laughs> ลอดยริงหล,ลอดมือเมีย <laughs> อุดหนุนตลอดนาะ <laughs> แน่เมือง้างล้างเท่าแถวอะไรนะหรือว่ามันอยู่ในสายเลือดที่แบบว่าเบิกหน้าตาใหญ่เกินอายุเจ้าอีกิกินี่ปะแรงบ่แน่เดีโน่นนี่สีแข็งหูุนั่นนี่เขาจือพีดคนเขาจืดออยู่เห็นอบอกไม่ได้แต่งหน้ากันเนาะจืดใช่เนาะก็ไม่อไอด้ต้องปกเลยนี่หน้าไม่ได้แต่ง เสียงยังี่เเขาลกมาดกว่าเอาสวยๆเด้อสวยบไอนจืเลยสยเนาะยอกหลอกแ่หนึงสุเจอยู่บ้านไหนต้องเห็นเอาว่ะอต้องเห็นอ่ะอยู่แถวไหนอยู่แถวน้าแผกดู่อ๋อน้แก รายการนี้ได้บัตรนะคือกันน้าแพกเบิ่งน้าแพกไปทางไปทางน้าไหลบ่ทางดงกลิ้มบ่เป็นบ่โดยไปทางดงกึ้มก็ได้แถวบ้านแม่แปงโอ้ยซื้อซอยน้องแม่รานซื้อไหมใหม่หนึ่งไอ้แข่งมึซื้อบ่ บะเดงกินโอเคกุ้งน้ำกุ้งมุกฟอกได้มีหอยแอนดูซุยฟอกกินยูซุยดีกว่ากินหอยซุยซื้อหอยซุยม่แต่สิเอาตั้เท่านั้นแหละพออย่างกินตั้เก็บคอให้เนึ่ปลาล้านไว้ผุนเนาะต้องใหู้ชาไข่จะไปขึ้นหาวเลยกินเบียร์ตั้งแต่บ่ายโมงอยู่ต่างหมอกจนเจ็ดโมงใช่ม่วงอยู่ กระต่างหมอกคือเก่าเออกายหั่นนะกระโดดกระโดดกายห่านโอ้รอเออเดี๋ยวงย่างกระลักย่าไม่ถูกนะหอยนางรมเราก็มีคุณบอลอะมันหนาวตัวอยากหอยนางรมเพ้นเบาขาวหาว่าหอยนางรมอะมันมันดูสารสิ่งเปื่อเปื่อนในทะเลหลายเลยเป็นอย่างเลยเขากินหลายไปมันสีสะสมในหางกายเลยเป็นอย่างกสิใต้ไว้เด้ ให้กินหอยนางรมเลยตายบอกมาเนี่ย